สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูตู้ใส่กับข้าวครับเป็นตู้ไม้สักครับความลึก55เซนความสูง1.60 เมตรครับความกว้างก็80เซนครับ แล้วก็เนี่ย2ลิ้นชักครับ แล้วที่เห็นตรงๆไปนี่ก็คือโต๊ะครับ โต๊ะทำงานครับขนาด60คูณ1.20 เมตรสูง75ครับ เนี่ยครับเป็นตู้ใส่กับข้าว เล็กๆน่ารักครับ ขนาดความลึกอย่างที่บอกครับ55ครับความกว้างด้านหน้าก็80ครับความสูง1.60 เมตรครับ2ลิ้นชักด้านล่างเป็น ซี่ระแนงสำหรับวางจานนะครับ ชั้นบนก็มีด้วยกัน2ชั้นครับ บานกระจกนี้ก็ เป็นกระจกสีเหลืองครับ ใส่กระจกลายพิกุลสีเหลืองครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักครับ โดยฝีมือของช่างเมฆนะครับ เนี่ยครับ เฟอร์นิเจอร์ที่กำลังจะทาสีไปส่งลูกค้าก็มีโต๊ะเนี่ยครับ โต๊ะที่ลูกค้าสั่งไว้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเสร็จอีก2ตัวก็ทำสีส่ง จำชื่อไม่ได้ครับสั่งไว้2ตัวครับเดี๋ยวก็ทำส่งให้ครับ แล้วก็มีลูกค้าสั่งมาอีกครับ พอดีทยอยสั่งมาเรื่อยๆก็มันก็ต้องขึ้นทีละ2ตัวอะไรทำนองนี้ครับ บางทีช่างก็ติดงานอย่างอื่นก่อนแล้วกลับมาทำอีก ช้านิดช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับแต่ตู้กับข้าวหลังนี้สวยครับ ใครสนใจก็สอบถามราคากันได้นะครับขอตอบในข้อความครับเพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้าที่รับไปจำหน่ายครับ ทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ตู้ที่ท่านเห็นนี่ก็มีลูกค้าสั่งทำครับใครสนใจก็ต้องสั่งครับรับทำตามออเดอร์ครับ เพราะว่า เฟอร์นิเจอร์เนาะมันก็ทำทิ้งมากๆไม่ได้ครับราคามันสูงครับใครจะสั่งทำก็ สนใจก็ทักถามกันได้ครับมีมัดจำนิดหน่อยครับเพื่อเป็นหลักประกันทั้งสองฝ่ายเนาะขอบคุณทุกท่านที่ชมครับสวัสดีครับ